เดียวจ้าหวัดดีจ้าพี่น้อง เผลอแป๊บเดียวหญ้างามคักงามแน่พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งหญ้า งามคักงามแน่ ต้นบักเขีย เผลอแป๊บเดียว ตาก็ตัดให้บ่ทันได้ แต่บักเขียมันก็งามคักเด้บัดนี้ พี่น้องเอ้ยเอาปุ๋ยใส่ เอาปุ๋ยน้ำที่เฮ็ดเอง มาหดบัดนี้พี่น้อง มันแหลบปื้อๆขึ้น โอ้ยสงสัยมันถืกนมเนาะ <laughs> นมสด นมสด ปุ๋ยน้ำจ้ะ จะตักลาดรถเลยพี่น้อง แหลบปื้อๆขึ้นแล้วโลดแต่เบิ่งดอกเพิ่นนั่นล่ะ ถ้าเบิ่งดอกเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ย ดอกเพิ่นแหลบปื้อๆเอาโลด ฮ้อนคักพี่น้องเอ้ย แดดคักแดดแน่พี่น้อง แดด ยายก็ฮ้อนแดดเด้นี่ ถ่ายก็ได้ โอ้ยต้นใหญ่คักพี่น้อง ต้นบักเขียงามคักงามแน่ พุ่นแล้วไปฮอดพุ่นแล้วพี่น้อง ไปฮอดถนนพุ่นแล้ว พุ่นน่ะ งามคักงามแน่ บักเขียพี่น้องเอ้ย เพิ่นงาม โรงเรียนปิดเทอมมันเลยเงียบพี่น้อง เด็กน้อยนักเรียนบ่ได้เรียน ปิดเทอม ปิดเทอม เด็กน้อยนักเรียนปิดเทอม เลยบ่ค่อยมีเสียง เสียงบ่มีจ้ะพี่น้อง ต้นบักนาว งามพี่น้องเบิ่งบักเขียนี่ เพิ่นกำลังเป็นดอก มันกำลังเป็นดอกจ้ะพี่น้อง ฝนก็สิตกอีกที่ใดบุมันเป็นมืดมืดฟ้าเป็นมัวมัวพี่น้อง โอ้ย แม่นหยังน้อเพิ่นเอ้ย นาวต้นบักนาวปลูกไว้พี่น้องกำลังเป็น ต้นใหญ่แล้วคงบ่นานดอกคงสิได้กิน ยาวไปฮอดพู้นแล้วจ้ะ ยาวไปฮอดถนนเลยจ้ะพี่น้อง งาม เขีย มันกำลังเป็นหน่วยกำลังเป็นดอกพี่น้อง งามคัก เออ หยังกันน้อเพิ่นเอ้ย เป็นหยังล่ะเพิ่นคือฮ้ายแท้ โอ้คือฮ้ายบ่ ฮ้ายยายมา ยายถ่าย ถ่ายคลิปเฉยๆบ่ต้องเห่าดอกยายก็แฮ่งย้าน อืมยายแฮ่งย้านบ่ต้องเห่า อุ้ยบ่ต้องเห่ากัน ย้านย้าน ยายแฮ่งย้าน เนาะ เห่ากันเฮ็ดหยัง ย้านแท้ๆเด้อย่าเห่ากัน เนาะเห่ากันจั่งใดบุเว้ย อืมพี่น้องกำลังเริ่มเป็นหน่วยแล้ว เริ่มเป็นหน่วยเป็นหยังแน่แล้ว หน่วย เป็นหน่วยเป็นหมากแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นหน่วยเป็นหมากแล้ว เป็นหมาก หมาเห่ายายก็ย้านโอ้ย โทรศัพท์ก็ได้สั่น โลกหมุนล่ะพี่น้องเอ้ย มันก็ยายถืก ศูนย์ศูนย์พี่น้องเอ้ย พอได้กินได้ใช้พอได้ป่น หลายกว่านั้นก็บ่ได้ บอกพี่น้องก็บ่ถูกบัดเจ้าของสิมาได้เพิ่นมาได้ศูนย์ศูนย์ งวดนี้ก็ได้แล้ว แต่ว่าบอกบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ยใกล้ๆก่อนเนาะเอาเสี่ยงไว้ซะก่อนค่อยว่ากันอีก นี่ก็ต้นมงคลต้นนั่นน่ะต้นสาวน้อยปะแป้งอะพี่น้อง ต้นไม้มงคล อันนี้เพิ่นก็เป็น วาสนา ถ้าตาสร้างล่างล่ะเพิ่น เนาะพี่น้อง โอ้ ฟ้าครึ้ม ฟ้าครึ้มเด้อพี่น้อง เหมือนฝนสิตก เหมือนฝนจะตกเลยพี่น้องเอ้ย เหมือนฝนจะตกเหมือนฝนจะตกบัดเนี่ย ฟ้าแหล่มาเด้อพี่น้องพุ่นน่ะทั้งพุ่นน่ะฟ้ามืดหมดเลยพี่น้องพุ่นน่ะ สวนยายมีแต่ต้นไม้จ้ะ มีแต่ต้นไม้ทั้งนั้นล่ะจ้ะพี่น้อง สวนยายอันนี้ก็เพาะ ตาก็สิเอาลงปลูกอีกเด้นี่จ้ะเนี่ยบักม่วงแหน่บักยมชิดแหน่ เพราะว่าปลูกไว้รอบบ้านเด้อจ้ะเนี่ยเนี่ย อันนี้ก็หลังครัวจ้ะเนี่ยเนี่ย นี่ต้นบักม่วง อันนี้ก็ต้นขนุน ต้นบักนาวอะจ้ะ ก็ปลูกไว้จั่งซี้ล่ะจ้ะ มันก็จะเป็น ผักชี แขวเลื่อยบ้านเฮาล่ะจ้ะ ชีแขวเลื่อยบ้านเฮา มันเกิด ปลูก ปลูกไว้ที่ปลูกไว้ปีเดียวกินบ่จะว่าจักปี ยายมาอยู่นี่สามสิบกว่าปีแล้วบ่ดับแนว เดี๋ยวก็เกิด พืชขึ้นมาอีกเดี๋ยวก็ได้กิน จนบัดนี้เพิ่นได้มาขอพู้นละ หลายอีหลีพี่น้อง โอ้ยต้นบักยมชิดจ้ะพี่น้องอันนี้บักยมชิดกำลังเริ่มแตกใบจ้ะเนี่ยเนี่ยจ้ะ กำลังเริ่มแตกใบเนาะ อันนั้นเป็นสวนในจ้ะเป็นสวนบักม่วง มีบักม่วงจ้ะมีเลยเลยเข้าไปสวนในอีกก็จะเป็นป่า ป่าไผ่อะจ้ะ แต่ยายบ่กล้าเข้าไปดอก <laughs> ยายย้าน งูมันมันบ่ทันได้แปลนดีตาบ่ทันได้ไปตัดให้ ยายบ่กล้ายายก็สิถ่ายเอาอยู่ข้างๆนำหมู่นี้ล่ะ ให้เบิ่งเนาะในสวน บักสีดาก็บ่ทันได้มาห่ออยู่จ้ะเริ่มเป็นหน่วยน้อยแล้วพี่น้อง อ่าเริ่มเป็นหน่วยน้อยแล้ว ยายก็อยากห่อคือกันเด้พี่น้อง ยายห่อห่อไว้ท่าบ่ได้กินดอกแต่ว่าก็ห่อไว้ ถ้าให้ลูกให้หลาน คนไปคนมาแขกไปไทยมาเนาะเพิ่นยังอยาก เห็นหน่วยต้นมันแล้วเพิ่นก็อยากมันเป็นบักสีดาบ่มีเม็ดเนาะ พี่น้อง ฝรั่ง ฝรั่งไร้เม็ด พี่น้องโอ้จะงามคักต้น ยมชิดต้นนี่งามคักอีหลีพี่น้องโอ้งามคัก มาพี่น้องก็สั่นก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า จ้าสวัสดีจ้า